โอ้โห ปลาเป็นหมื่นๆตัวเลยนะครับเนี่ย
มาเขายกไปให้ทางนี้ทางนี้
สั่งกระสอบ
ธันวา
สั่งอาหารปลาหนึ่งกระสอบ
มาทางนี้ มันนี่ปลามันอยู่ตรงนี้
ไปเลยครับ ไปเลยครับ เดี๋ยววันนี้เรามาให้อาหารปลาที่บ้านหง ดูตรงนี้
นี่เดี๋ยวยกให้เขายกให้ตรงนี้
ธันวาครับป๊าป๊าเดินตามไปเลย
ไม่หนูจะดูปลาที่นี้
โอ้โหปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนเยอะไหม
ปลาสวายตรงนู้นเยอะกว่าไปดูตรงนู้นกันไป ไปริมน้ำดีกว่าไปเร็ว ไปแล้ว
เว้ยไม่เข้าหรอก
ธันวาธันวาธันวาเดี๋ยว
ฟ้ามาตักอาหารน้ำอาหารปลาเร็ว
เอามานี่เยอะๆเลย
หนึ่งถุงใหญ่เลยนะคะวันนี้ไหนดูสิ โอ้เม็ดใหญ่มากนี่ปลาชอบ ตักเยอะเลย
ตักเยอะเลยตักเยอะๆแล้วไม่ต้องกลัวหมดเลยนะ
โอ้ มาแล้วนะครับมาแล้ว สองคนพ่อลูก
ตรงนี้ไง
สาดเลย โอ้ โห โอ้ โอ้โห ปลาเป็นหมื่นๆตัวเลยนะครับเนี่ย อุ้ย โอ้ น้ำกระเด็นแรง โอ เค ถัดไปเลย โอ้ โหมากันยกใจเลยนะครับ โอ้ไปอีกทางนึงอีกทางนึงเลย เยอะไหมลูกเยอะไหม
เอากระถางช่าง
นี่ไงให้ทางนี้มั่งไง
นี่ไงนี่ไงให้ตรงเนี้ย นี่ไงนี่ไง
มีปลาเยอะไหม
ลองดูลองดูสิลองดูสิ
นี่ไงขาหนูก็มี
นี่ไงตรงนี้
ก็ลองดูสิ
ขาหนูก็มี
อ๋อ
ในขา
มานะเอาน้ำมาเดี๋ยวนะเติมให้มา
ครับขอบคุณครับ ธันวาเทลงไปธันวา นี่นะคะให้อาหารปลา ปลาเยอะมากเลย เดินลงไปได้ไหมเนี่ย
ได้มา
ไม่กล้าข้าม ลุกไปหาป๊าป๊า นู่นมาดูป๊าป๊าป้อนปลานู่นธันวามาทางนี้นะ ป้อนอาหารปลาอุ้ยปลา หางแดงเต็มเลยอ่ะ โอ้โห ให้เยอะๆสิ ตีน้ำแล้วโอ้โห
หมดแล้ว
เทหมดแล้วล่ะ
ขอคืน กระเป๋าพอแล้ว
เดี๋ยวตั้งเยอะมาเดี๋ยวพ่อเทใส่กระป๋องให้
ก็ตัดแผลเอานมมีแล้ว
นี่ไงจะได้เทใส่กระป๋องให้มันเต็มๆไง จะได้ไม่ต้องใช้กระสอบไง
พอ มันหมดเลยอ่ะ
ก็นี่ไงก็
<laughs> กลัวหมดนะกลัวหมด
โอเค
อากาศดีมากโอ้โหมีนกมาขอกินด้วยโอ้โห
ใช่นะ ไม่ต้องมาขออะไรนะ
นกมาขอกินด้วยไง ลองใส่ที่มือนี่นกจะไปกินไหมลองดูสิอ่ะ ถ้าว่าลองทำช้าๆเดี๋ยววางนานเดี๋ยวดูดินกจะกินไหม เออลองดูสิอ่ะ จะเดินไปไหมอ่ะดูดิ นกมันกลัว เนี่ยดูป๊าป๊าทำดูป๊าป๊าทำนะ
นี่ก็นี่ไงก็มาให้ปลานี่ไง เนี่ยนั่งให้ปลาตรงนี้เลย
ลูกกลัวหมด แต่ว่าหันหน้ามาเทหล่อหน่อยดิโอ้โห วันนี้เรา เดี๋ยวเราค่อยมาเที่ยวกันใหม่แล้วเนาะเดี๋ยวให้อาหารปลาหมดนี่ก่อน
แม่เราไปดู
เอาอีกไหมอันนี้ป๊าป๊าเทเลยนะ
ไม่เอา
ปลาสัตว์เลยไกลๆเลย หมดแล้วนะครับตอนนี้อาหารปลาเรา
ทำความสะอาดเลยไหม ทำไมมันจะหมดเหรอ อีกหน่อยอีกหน่อย หนึ่งสองสามเฮ้ย
โอ้ย
ลบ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  ลบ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 
ปลาตีปลาตี ปลาตีหางแล้วเนี่ย
แม่แล้วปลาเผือกอ่ะ
เจอไหมล่ะ
แล้วเผือกอ่ะ ไอ้คาเท
มา เทไปเลย
ธันวาป๊าป๊าโยนนะ สาดเลยนะ หนึ่งสองสาม เฮ้ย ไปหมดแล้วไปเดี๋ยววันหลังมาใหม่
ไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราไปล้างมือกันมาอันนี้มาอันนี้ใส่กระเป๋าเดี๋ยวไปล้างมือกันไป
ไปเดี๋ยวเราไปล้างมือกัน
มือมันเลอะ
มันเหนียวอ่ะ
เออเดี๋ยวไปล้างมือกระโดดแรงๆนะหนึ่งสองสามฮึบเย้สุดยอด
ไปล้างมือกัน ไป
เดี๋ยวไปล้างมือกัน
เดี๋ยวเราไปล้างมือกันแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ